เจ้าสุดสาครครับกำลังเตรียมตัว สิออกไปมื้อแลงนี่ครับผมฟิตซ้อม ครับ กำลังคึกเลยครับ มา เจ้าสุดสาครนะครับเนาะ มื้อแลงนี่แหละครับสิพาออกไปล่าเฉลยเบิ่งว่าสิหมานบ่ เอาพี่เอาพี่ เอาแม่ ฮึ เร็ว ฮึ กำลังคึกขนาดครับพี่น้องหลังจากเพิ่นได้กินน้ำมันตับปลาไป2 เม็ดนะครับเนาะ เอา ดู ครับพี่น้องมื้อแลงจึงรอลุ้นนำกันว่าสิหมานบ่เนาะครับเนาะ ครับถ่ายให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆครับ ครับ เอา ไป รูปหล่อๆครับพี่น้องเอ้ย ครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ครับผม